เทปนี้จะมาพูดถึงกระเป๋า Prada อีกรุ่นที่เป็น waiting list นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขา re-edition มาจากกระเป๋า Prada Nylon ปี สองพันห้า ตรงแท็กเนี่ยถ้าเกิดสังเกตเนี่ยเขาก็จะมีปั๊ม Prada Re-edition สองพันห้า ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยความพิเศษเขาเนี่ยสีของโลโก้ Prada สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในโทนสีเดียวกันกับกระเป๋า สมมุติว่าเป็นกระเป๋าในโทนสีฟ้า โลโก้สามเหลี่ยมก็จะเป็นในโทนสีฟ้าเช่นเดียวกัน รุ่นนี้มาพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กอีกหนึ่งใบที่ติดไว้นะคะ กันกับสาย cross body นั่นเอง ซึ่งสาย cross body เนี่ยค่ะ เนื้อสัมผัสนะคะ การทอเนี่ยแน่นมาก จะมีความลื่นแล้วก็เรียบเนียน ตัวหนังสือ Prada ที่ทออยู่บนสายสะพายก็จะเห็นเป็นตัวหนังสือ Prada ที่ชัดเจน ตัวโลโก้ข้างในพอเปิดออกมาเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม โลโก้รูปสี่เหลี่ยมข้างในเนี่ยมาพร้อมกับที่เขียนว่า made in Italy และก็เป็นโลโก้หนัง ส่วนถ้าเกิดว่ามาเทียบกันแล้วกับตัวกระเป๋าโลโก้ข้างในเนี่ยพอเปิดออกมาก็จะเป็นโลโก้โลหะนะคะ ซึ่งเขียนว่า Prada Milano นี่คือความแตกต่างของกระเป๋าที่เราซื้อมาจากช็อปนะคะ เขาจะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกัน ส่วนกระเป๋ารุ่นนี้จะมีการ์ดอยู่ สอง ใบนะคะ เป็น Certificate Card แล้วก็เป็น card อีกหนึ่งใบที่จะมีแบบว่าทุกภาษาเลย บ่งบอกถึงการ take care ดูแลกระเป๋าใบนี้ ตรง Certificate Card จะมีในลักษณะที่ว่าซื้อจากช็อปไหน วันเดือนปีที่เท่าไหร่ที่เราซื้อ อันนี้ก็จะเป็นการการันตีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ว่าเราซื้อมาจากช็อป ส่วนอีกหนึ่งจุดค่ะที่เราจะดูเลยนั่นคือกระเป๋า dust bag นะคะ หรือว่าถุงผ้าที่ใส่ Prada มานั่นเองนะคะ ถุงผ้านี้เนี่ยเนื้อผ้าเขาก็จะมีการทอพิเศษขึ้นมาสำหรับการใช้เป็น dust bag โดยเฉพาะ และที่สำคัญค่ะเขาจะมีปั๊มตัวโลโก้ Prada ซึ่งโลโก้ Prada เนี่ยเราก็จะต้องสังเกตนะคะที่ขาของตัว R ซึ่งขาของตัว R เนี่ยจะมีการหักเข้าไปลักษณะเหมือนกับโลโก้สามเหลี่ยมยังไงอย่างนั้นเลย เป็นยังไงบ้างคะ เห็นความพิเศษของกระเป๋า Prada Re-Edition แบบต่างๆแล้ว เดี๋ยวเทปหน้าลิลลี่จะพาไปดูกระเป๋าหรือรองเท้านะคะ ความพิเศษของแต่ละแบรนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ติดตามลิลลี่ได้ที่รายการ Fashion Spotter เลยค่ะ